สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนาปีหกสิบที่จะมาถึงนี้นะครับมาดูกันว่าการเงินการงานความรักนะครับสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูใบแรกกันเลยครับการเงินนะครับการเงินได้เพจเหรียญนะครับ ถือว่าดีนะครับหนึ่งใบที่ค่อนข้างดีนะครับเพจแล้วมีเหรียญอยู่ด้วยมันตรงกับเรื่องของการเงินนะครับเป็นคนที่นะครับคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นคนที่ มีการ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเก่งเป็นคนที่มองการไกลเกี่ยวกับเรื่องการเงินอันนี้ดูในบุคลิกของเพจเหรียญก่อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่คนที่เกิดในวันศุกร์จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินที่เคยมีปัญหาในอดีตนะครับมีเกณฑ์ดีขึ้นในเดือนนี้นะครับเรื่องการเงินยังมีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือครับความเป็นเพจนะครับและมีเหรียญถือมาด้วย นะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งถ้าเป็นเด็กนะครับเป็นคนท่านเป็นคนอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดก็เป็นคนที่มีความคิดนะครับรู้จัก วางแผนการเงินตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่อนาคตก็ไกลนะครับมองแล้วเรื่องการเงินของคนที่เกิดในวันศุกร์ค่อนข้างดีครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับการงานเป็นยังไงกันบ้าง การงานก็ยังดีอยู่ครับได้ควีน ถือเหรียญนะครับการงานมีโอกาสก้าวหน้านะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาปัญหาเรื่องการงานที่เคยเกิดในเดือนก่อนๆปีก่อนๆนะครับก็ดีขึ้นในช่วงนี้ได้เลยนะครับการงานที่ เคยติดขัดช่วงนี้ก็ไหลเลื่อนขึ้นเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานคนที่ยังตกงานอยู่ก็พยายามนิดนึงก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับอ่ะมาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรัก High Priestess นะ High Priestess High Priestess นะคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับมองอย่างนี้นะครับ ความรักจริงๆแล้วก็ดูยังดูยังดูดีอยู่นะครับยังดูดีอยู่นะครับแต่ต้องระวังมือที่สาม High Priestess เนี่ยก็อาจจะมีนะครับคนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของ อารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึงนะแต่จริงๆเป็นไพ่สังฆราชินีค่อนข้างดีเนาะมองแล้วเรื่องความรักก็น่าจะดีจริงๆแล้วมันหมายถึง มือที่สามได้ด้วยนะครับ มือที่สามใน ในที่นี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นมันก็อยู่ที่ท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นคนคุมเกมได้นะครับจะให้มันมีหรือไม่มีก็ได้แต่จริงๆมันอาจจะมีใครสักคนเข้ามายุ่งกับเราในช่วงนี้นะครับความเป็นพิเศษแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ถ้ามองไปเรื่องของความสุขของครอบครัวก็ยังดีอยู่ในช่วงนี้ครับยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ให้ระวังเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่บ้างนะครับเพราะว่าไฮพิเศษเนี่ยมันเหมือนกับ ไพ่ที่มันแปรปรวนอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีกำลังนะครับเห็นเสาสีขาวไหม นะครับกับสีดำเนี่ยมันเป็นความแปรปรวนที่เกิดขึ้นในไพ่ชุดนี้นะครับแต่ว่า คนที่ยังไม่มีคู่เอออันนี้ไปมองจุดของคนที่ยังไม่มีคู่ มีโอกาสนะครับที่จะมีคนเข้ามานะครับไพ่แบบนี้ มีโอกาสจะมีใครสักคนเข้ามานะครับ เอามาดูเรื่องของ สุขภาพกันบ้างดีกว่าเนาะ นี่ ดีมากเลยนะครับเก้าถ้วย ไอ้ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย <coughs> กับไพ่ไฮพิเศษเนี่ยผมบอกเลยบุคลิกมันเหมือนกัน นะครับมีมือที่สามเข้ามาแต่เมื่อมาตกสุขภาพเนี่ย มันก็ดีเพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ยหมายถึงความแคล้วคลาดนะครับความปลอดภัยนะครับเรื่องอุบัติเหตุอะไรไม่มีช่วงนี้นะครับถึงมีในใบอันอื่นๆเนี่ยในชุดอื่นๆที่มันไม่แรงมากอย่างเช่นเป็นเพือกหนึ่งดาบนะครับเป็นเพือก ห้าดาบอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบเก้าถ้วยเนี่ยสามารถกบได้เลยนะครับมีกำลังที่จะกบได้ คือปัดไม่ให้มันเกิดขึ้นได้เลยนะครับ เรื่องของคนที่นะครับมีปัญหาโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับมีโอกาส มีเกณฑ์ที่จะปรับตัวดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ ครับสำหรับคลิปของคนที่เกิดในวันศุกร์ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิด มีอะไรที่พูดแล้วทำให้ไม่เข้าใจอยู่บ้างยังผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ